อ่าเริ่มยังไหน ไหนขยะอยู่ไหน
ขยะอยู่นี่ไง
เออไปให้แม่ไปให้แม่ ไปเดินไปให้แม่ โอ้ยชี้เมียนี้อีกอันหนึ่ง นี่
อะไรอ่ะ
เปลือกมันไง
ไปไหนเนี่ย
เนี่ยเออเปลือกขยะ เออ
ขอบคุณค่ะโอ้โหช้อนอีกอันหนึ่งทิ้ง
อุ้ยเรามีอุปกรณ์อีกแล้วชี้นี่อุปกรณ์
ช้อนไหน
นี่เรามีส้อมกับช้อนละ โอ้โหเป็นไง
ช้อนหน่อยสิ
เอออุปกรณ์เราเยอะเว้ย
ช้อนหน่อย
ข้าวได้พอดีเลยอะแล้วก็
เออเล่นอีกแล้วพักเล่นอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่ขยะมันเป็นใบ
ขยะอยู่นี่ไง
โอ้ขยะ
อ่านโนเยเราข้างล่างให้ก่อน นี่ว่าซึมซับไปเรื่อย
ไปเราเดินเก็บขยะกันดีกว่าชี้ป่ะ
ขยะ
ไหนไหนเอาให้ดูก่อนอะไรคือขยะไหนอะไร
ขยะ ขวาอะไรให้ดูดีๆชัดๆก่อน
โอ้แม่ดูห่วงด้วยโอ้ตอนนี้ก็เก็บขยะได้เยอะแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปนับกันว่าได้กี่ชิ้น
เบียร์ <laughs> อย่าจับมากขยะมันหนักแล้วสกปรกไหม ไหม
นี่ก็พา
ไม่เก็บเตียง
เออวันนี้เขา ดีแบบ เป็นแบบว่าให้เศรษฐกิจดี นี่ก็พามาเดี๋ยวพาน้องไอชิมาเก็บขยะหน่อยนะนี่ ไหนโชว์ขยะหน่อยสิที่เราเก็บมาเมื่อกี้ โอ้โหนี่ก็วันนี้มาทำภารกิจเล็กน้อย เก็บไปประมาณ เก็บประมาณกี่ชิ้นแม่
สิบชิ้นได้ปลูก
สิบชิ้นปลูกฝังปลูกฝัง
ปลูกของวันละนิด
ปลูกฝังวันละนิด
คิดจำใจ
แล้วตอนโตค่อยทิ้งเยอะๆ
<laughs> นี่นู่นเห็นอีกอันหนึ่งแล้วใช่ไหมนะ
เฮ้ยขยะป่ะชิดูดิ
ใช่ไหม
นี่ไงโอ้โหมาแล้วมาแล้ว ใช่ป่ะ เออนั่นก็ขยะน่ะ เก็บเลยไปดิเดินไปดิ
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นขยะป่ะ
โอ้เก็บมาหลายชิ้นเลยเนี่ย ไปเราเดินทางต่อนะ ก็จะเป็นขยะแบบชิ้นเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นพวกแบบเศษพลาสติกอะไรเล็กๆน้อยๆที่คนเขาแบบแต่เราเก็บก็ไม่ได้เก็บแบบหมดหรอกเนาะ
ไม่เก็บจริงจัง
เก็บไม่หมดหรอกก็คือ
ผ่านก็เก็บไม่ผ่านก็ไม่เก็บ
เออผ่านมาเก็บแค่ให้น้องแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือขยะนะ ขยะเห็นขยะแล้วต้องเก็บ
ที่บอกเอง อ๋อ
อ่ะชี้บอกเอ๊ะบอกอะไรกัน ก็เก็บขยะไปไงมันจะได้อะไร อ้าวหญิงเว้ย <laughs> โดนหน้าปลา ก็เราก็ค่อยๆเก็บไปทีละนิดทีละนิด
ระวังไม้ที่ตาย
สองตัว
เออเจอด็อกเว้ย
เนี่ยซ้ายมือที่ถือไม้อะนั่นใช่ไหม
โหนี่เหรอ
ไม่เจ็บ
เออเป็นเศษพลาสติก
อันนี้มันเป็นขวด
ใช่ที่ติดขวดน้ำใช่ไหมโอ้ยที่ก็จำแม่นนะ
เออใช่
ได้จะได้
ไอ้ได้มันเป็นโลโก้ยี่ห้ออะไรนะ
ไม่รู้
<laughs> อันนี้ก็ลึกไป
น้ำมันจะติดยี่ห้อจะได้ยี่ห้ออะไร
แต่ก็ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะสะอาดเยอะหมดพอสมควรเลยเพราะว่าเขาน่าจะแบบ
ชี้
แต่หลังจากที่คนเลิกกินเนี่ยน่าจะขยะเยอะตอนตอนเช้าเนี่ยถ้าไม่มีความรับผิดชอบเนี่ย
เบีย เบียร์ที่
ว้าวโดน
เหมือนของนายย่าไหม ที่อยากทำแบบนี้นะไปทำตรงนู้น ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะแต่แม่ช่วยชี้เก็บด้วย
อ่าเดินเดินเดินตามเดินตาม
นี่ก็บอกมาเลย
ต้องจับไหล่ด้วยนะ
อ้าวจับไหลด้วยเหรอ
มันห่วงห่วง เอาไปตาชี้แล้วทำแม่ยกแม่เหนื่อยชี้อะไรนี่ชี้สตอชี้
พี่เห็นชิ้นใหญ่ เออเก็บไปเลย
เอาไม้เขี่ยนี่ชี้เอาไม้เขี่ยนี่ชี้เอาไม้เขี่ย
โอ้เราได้ถุงนี้ละ
ตามแม่เลยชี้
แม่
แม่เหนื่อยแล้วอ่ะให้ป้ามา นี่ไม้อยู่นี่เร็วๆนี่เอาไป อยากที่ไปงานที่ไปทำงานที่
โอ้ชิ้นใหญ่เลยมีเชือกด้วย
เปิดประตูเปิดประตูหน่อย
มีปลาอยู่ปะเนี่ย
มีมี
อะไร
เก็บแล้ววะเก็บแล้ว
อ้าวอะไรวะ อันนี้เราก็เก็บขยะได้เยอะแล้วนะนี่กับ
อ้าวรถ
ขยะผลงานของน้อยชี้นะนี่ขึ้นเวทีแล้วขึ้นเวทีแล้ว
ระวังไม้ทิ่ม
ฮูฮูด้วยฮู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  ฮูฮูด้วยฮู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 
แม่จ๋าฝากไว้ก่อน
โดดเลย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 
หน้าผมจะ โอ้มึนหัว เฮ้ยไม้ไม้มา
แม่จ๋าเอานี้ฝากไว้ก่อน
ไม่เอาทิ้งอ่ะ
ไม่เอาทิ้งของทิ้ง
เดี๋ยวไม้เดี๋ยวไม้เสียบเดี๋ยวไม้เสียบเวลากระโดดลงมา ชี้ให้ชี้กระโดดพลาดแล้วไม้เสียบพุงแตก
หน่อย ชี้ ป๋าเจอขวดน้ำชี้ นี่ไงขวดเบอร์เริ่มเลย โอ
ไม่นอ้แน่นอน
หน่วยพิทักษ์แต่หนอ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 โอ้บาจีนะดูมาแล้วตอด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 
น้ำอยู่นี้อยู่เลย
เออน้ำอยู่นี้เก็บเลย
น้ำอะไร
น้ำเขากินได้หมดไงเฮ้ยไม่ต้องแกะ
อย่าสกปรกชี้
ใส่ไปเลยสกปรกสกปรก
ไม่เอา
เฮ้
ไม่ต้องเทสกปรก
อ่ะเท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 ไปเทไปเออ
เอาเก็บไปวันหลังแม่ไม่ให้ชี้ใช้
อ่ะ
ทำไมน้ำลง
มือละ ไปอย่าไปเอาปากไปโดนขวดเลยไปใส่ไปเลยสกปรก วันหลังแม่ซื้อไม้ขี้มา
โอ้หลายชิ้นแล้วหลายชิ้นแล้วอุ้ยนี่มีขยะชิ้นหนึ่งนี้นี่
ขอตัว
ไม่ใช่ขวดไม่ใช่ขวดนี้อุ้ยข้าวโพดย่อยสลายได้นี่ไม่เป็นไร
อย่าไม่ต้องชี้ไม่จับ
อันนี้ย่อยสลายได้ นี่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 
ชี้แม่บอกว่าไม่จับ
ทำไมคนทำไมคนไม่กินแล้วอ่ะ
ปล่อยลงไปมันเป็น
เขาทำเขาทิ้งเหมือนชี้ที่ทิ้งทิ้งอะดิ
ชี้ปล่อยลงไปมันเป็นน้ำลาย
อันนี้นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชี้ อ่ามาทิ้งเอามาทิ้งเอามาทิ้งเอามาทิ้ง ทำไม่ได้จบเรื่องไป
โน่นโน่นโน่น
อันนี้
มาล้างมือมาพอแล้วมาหยุดหยุดหยุดมามา
โอเค วันนี้เราก็ มาสรุปผลเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันหน่อยอ่ะแม่ ได้ยัง ไม่ยักหน้าเลยตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะเดินมาตั้งแต่ตรงนู่นเลยประมาณน่าจะประมาณสองกิโล ก็ได้ขยะประมาณนี้ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะเนี่ยนี่ถือว่าไม่เยอะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะสะอาด ก็เก็บเล็กๆน้อยๆอ่ะ อาจจะมีการหลงลืมกันบ้างก็ไม่ว่ากัน ก็นี่แหละพัทยานะโอเคเดี๋ยวเราเอาขยะนี้ไปทิ้งก่อน ช่วยกันละกันอย่าทิ้งขยะมันจะได้สะอาดสะอาดแล้วก็น่าเที่ยวอยู่ตลอดเวลา นี่น้องไอชีก็ช่วยเก็บด้วยนะนี่ เราก็มาปลูกฝังเหมือนปลูกฝังให้แบบ ให้เป็นเด็กดีอ่ะแต่โตขึ้นก็ เป็นเหมือนเหมือนเหมือนคุณนั่นแหละ เหมือนเหมือนกัน คุณเป็นเด็กดีไหมล่ะแค่นั้นแหละเป็นแบบนั้นนั่นแหละ โอเค ลาไปแล้วกับน้องไอชีเก็บขยะเนี่ย เดี๋ยวจะพาน้องไอชีเข้าผับหน่อย น้องกำลังเล่นเพลง เล่นเพลงดีด้วยนี่ก็เป็น
ไม่เอาไม่เอาป่ะ